สุดยอดจริงๆเพียวเนี่ยสุดยอดเลยนะเพียวเนี่ยอย่างนี้ต้องเพียวอยู่แล้ว โอ้สุดยอด เพียว อย่างนี้ต้อง
สุดๆเพียวผงหมดปัญหาค่าปุ๋ยค่ายาตัวเดียวโดนตัวเดียวอยู่ สุดๆเพียวผงต้นทุนต่อไร่ไม่ถึงร้อยบาทสอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ แปด ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด
เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายการเกษตรเพียวๆมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะฮะผมวามจุลกิจสุรภาพพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เคล็ดลับทางการทำการเกษตรเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับ และวันนี้ครับเรื่องของการทำการเกษตรเป็นเรื่องที่ปวดหัวหนักอกหนักใจมากใครอยากทำพืชผลแต่พืชผลไม่ออกดอกโอ้โหปวดใจนะฮะเพราะว่าพอดอกมันไม่ออกผลมันก็ไม่มาครับฉะนั้นผลผลิตที่ได้มันไม่มาตามคาดเนี่ยก็หวังไว้อย่างยิ่งลงทุนไปตั้งมากมายนะฮะทั้งปุ๋ยทั้งยาโอ้โหปวดใจหรือใครที่ปลูกพืชสวนพืชไร่ต่างๆนะครับบางทีหวังผลผลิตที่มากมายก็ปวดใจอีกถ้าหากว่ามันแห้งแล้งไม่มีน้ำโอ้ยิ่งช่วงนี้เนี่ยกระแสของน้ำแล้งเนี่ยมาทุกหัวระแหงนะฮะจะทำอย่างไรดี แน่นอนครับว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะพาคุณผู้ชมมาพบกับเคล็ดลับของการเพาะปลูกในวันนี้เนี่ยสำหรับคนที่อยากกินหญ้าอ่อน <laughs> นะฮะโอ้ยผมพูดผิดผมต้องใช้คำว่าสำหรับใครสำหรับสัตว์ชนิดใดที่อยากกินหญ้าอ่อนเออถ้าถามอย่างนี้เนี่ยคุณผู้ชมพอนึกภาพออกไหมว่าเอ๊ะจะเป็นอะไร จะเป็นตัวเองหรือหรือว่าอย่างไรอย่าไปคิดถึงคนต้องคิดถึงสัตว์สัตว์กินหญ้านะครับนะฮะคนกินพืชนะฮะฉะนั้นวันนี้พอนึกถึงหญ้าต้องนึกถึงวัวถึงม้าแต่แหล่งของการเพาะปลูกหญ้านะครับในพื้นที่ประจวบคีรีขันธ์เขาทำเพราะต้องการเอาไปเลี้ยงวัวครับ ไม่ว่าจะเป็นวัวเนื้อวัวนมหญ้าคือวัตถุดิบอันแสนวิเศษที่มีธาตุอาหารมากมายให้กับวัวช่วยบำรุงวัวให้เติบโตแข็งแรงห่างไกลจากโรคได้อย่างมากมายนะครับฉะนั้นวันนี้ฮะ วิธีการปลูกหญ้า ถ้าไม่รู้เทคนิคเนี่ยการปลูกหญ้าอาจจะเป็นอุปสรรคให้กับคุณผู้ชมได้การลงทุนที่มากมายเห็นเป็นหญ้านะครับแต่มันก็อร่อยไงวัวยังอร่อยพวกพืช ที่ขึ้นมางามๆสัตว์ชนิดต่างๆที่มากินอย่างพวกแมลงต่างๆนะครับ หนอนต่างๆเนี่ย มันก็ชื่นชอบฉะนั้นวันนี้ฮะเรามาดูเทคนิคมาดูเคล็ดลับกันดีกว่าการปลูกหญ้าชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าหญ้าเนเปียปากช่องนะฮะพันธุ์ปากช่องเป็นอย่างไรเขามีเทคนิคมีเคล็ดลับอย่างไรและคุณผู้ชมต้องกระซิบไว้นิดหนึ่งว่าสามารถที่จะย่นระยะเวลาของการเก็บเกี่ยวได้มากถึงครึ่งหนึ่งนะ ปลูกหนึ่งปี ย่นมาหกเดือนคุณผู้ชมว่าแล้วสิ่งที่มันย่นลงไปเนี่ยมันจะหมายถึงอะไรฮะกำไรล้วนๆครับเดี๋ยวฉะนั้นวันนี้พาคุณผู้ชมมาพบกับเกษตรกรที่นี่ท่านนี้นะครับอยู่กับเราแล้วพี่รักผู้ระหงเกษตรกรแห่งเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สวัสดีครับ
เพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียว เพียวเพียวเพียว
ผมพูดยาวไปไหม
<laughs>
ฟังทันอยู่นะ <laughs> แต่พูดยาวไปสาระสำคัญมันอยู่ตรงนี้ฮะพี่รัก ปลูกหญ้าเนเปียหญ้าที่อยู่ข้างหลังนี่นะ คนกินได้ไหม
อ่าถ้าลองกินก็ได้
<laughs> ทำไปเล่นเดี๋ยวก็กินจริงๆนะฮะเออปลูกมากี่ปีแล้วครับ
<laughs> ปีหนึ่งค่ะ
พันธุ์อะไรนะฮะ
พันเนเปียปากช่อง
อ้าวแล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรล่ะ
ก็ปลูกพวกหญ้าลูซี่หญ้าธรรมชาติแบบนี้แหละ
เป็นหญ้าพืชเหมือนกันพืชอาหารเหมือนกัน
ค่ะ แต่มัน ได้ผลช้า
อ๋อเหรอ
นี่ได้ไวฟาเนเปียเนี่ยเพราะโม่ มันตัดโม่โม่มันได้ปริมาณเยอะนะเพราะโม่ให้ละเอียดนะ
อ่าฮะ ครับคือเอาไปไปไปให้อาหารสัตว์
ใช่
แถวนี้ทำไมต้องปลูกหญ้าเนเปีย
เพราะเลี้ยงวัวนมเยอะ
วัวนมใช่ไหมแหล่งวัวนม
ใช่ ใช่ค่ะ
บ้านพี่อ่ะเลี้ยงกี่ตัว
วัวรีดหกตัวเอง
หกตัวฉะนั้นการปลูกหญ้าในพื้นที่วันนี้เพียงพอกับวัวหกตัวไหมหรือว่าจำเป็น
พอ
พอใช่ไหมฮะ
อ่า
แต่เมื่อก่อนปลูกหญ้าเลยนะฮะ
เมื่อได้เพื่อเพื่อปลูกหญ้าธรรมชาติแบบนี้ให้วัวเล็มแบบนี้ก็เลย
อ๋อ
ทางสหกรณ์เขามีพันธุ์หญ้ามาให้ปลูกก็เลย
ครับ
นะลองปลูก
เป็นหญ้าพันธุ์อะไรนะครับ
เนเปียปากช่อง
อ่าแล้วเมื่อก่อนล่ะ
ก็ปลูกหญ้าธรรมชาติแบบนี้แหละ
หญ้าทั่วไปมีพื้นที่การปลูกเยอะไหม
ก็มีแค่นี้เลยเนี่ย
ประมาณไร่หนึ่งได้ไหมฮะ
<laughs> ส่งไร่ได้แล้วมั้งเนี่ย
สองไร่นะมีแปลงนู้นด้วยมีแปลงนู้นด้วยมีแปลงนี้ด้วย
นี่ด้วย
นะฮะ ใช้หญ้าธรรมชาติ แล้วมันไม่ดีต่อวัวเหรอโอ้ดีไม่ต้อง
โอ้มีน้อยไม่ค่อยแตกไงหญ้านี่มันเยอะฝ่าแตกกอเยอะไง
อ๋อ อ๋อ บำรุงได้ไหมหญ้าธรรมชาติ
ก็
ใส่ปุ๋ยได้ไหมฮะ
ใส่ปุ๋ยมันก็เดี๋ยวพอนั่นมันก็แก่นะแต่หญ้าเนเปียเนี่ยดีที่สุดเลย
อืมอืม
เพราะว่ามันแตกกอเยอะ
ครับ
กอหนึ่งก็ได้เยอะแล้ว
อืม
เวลาโม่อะ
ครับการปลูกเนเปียมาเนี่ยยากไหมครับ
ก็ไม่ยาก
ทำยังไงบ้าง
ก็เอาต้นเนี่ยสับเป็นท่อนๆแล้วก็เสียบ
อืม
ปักไว้แล้วก็นั่นเนี่ย
คือมันได้ขึ้นชื่อว่าหญ้าเนี่ยมันก็ขึ้นง่ายขึ้นง่ายอยู่แล้วแล้วรู้จักเพียวได้ไงครับ
อ่า ก็ดูใน ทีวี
เรื่องราวอะไรทำให้โดนใจพี่รักมาก
ก็เห็นเขาฉีดอ้อยยังแตกกอเยอะเลยลองมาฉีดหญ้ามั้งว่าจะได้เยอะไหม
เออ
แตกกอเยอะ
เออ
<laughs>
เออดูหญ้าเนเปียไปก็เนี่ยดูคล้ายๆอ้อยไปเหมือนกันนะ
อ่า
อ้อยมันป้องใหญ่แต่หญ้าเนเปียนี่ป้องเล็กนะแล้วมันไม่ได้มีความหวานเหมือนอ้อยแต่ดูทรงมันแล้วเหมือนกันเลยโรคแมลงของหญ้าเนเปียเป็นไงบ้างฮะ
ก็ ก็ไม่ค่อยมีพวกหนอนกินเท่าไหร่หรอก
อือฮึแปลว่าไม่มีโรคไม่มีแมลงมากวน
ไม่มี
ยาฆ่าแมลงนี่ใช้น้อย
ไม่ใช้เลย
ไม่ใช้อยู่อยู่แล้วแล้วใส่ปุ๋ยกี่ลูกอย่างเงี้ยครับ
อ่า เป็นลูกหนึ่ง
เป็นลูกเลยเหรอ
อ่า
ลงทุนแพงนะ
แพง
เป็นพันนะ
อ่า
นะฮะ
ใช้ใช้เพียวนี่ครั้งเดียวใช้ได้เป็นปีแหละ
เออ
กว่าจะฉีดได้อะ <laughs> ว่าฉีดนั่นก็เรื่อยเรื่อยมันก็โตเรื่อยอะกินทันอะ
โอ้ ฮะ อย่าบอกผมนะว่าปีหนึ่งนี่ซื้อเพียวครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
กี่ชุดฮะ
ชุดเดียว <laughs> เออว่าก็ฉีดยาก็แค่นี้ไง
<laughs> โอ้ ตายแล้ว
<laughs> ไม่ได้เลย <laughs> อ่าถ้าใช้ปุ๋ยก็จะเขียวแบบของเขาจริงเนี่ยแต่
ทำไมประหยัดอย่างนั้นน่ะ
เราก็ลงทุนมาก
ปุ๋ยเนี่ยสองเดือนใช้ปุ๋ยหนึ่งลูก
พอตัดแล้วเราก็ต้องใส่ปุ๋ยใช่ไหม
ใช่
อ่ากว่าจะโตเราก็นั่น
เออ ครับ
ถ้าปล่อยแบบธรรมชาติฟ้าจะโตก็นานสามสี่เดือนแล้ว
อ่า แต่ซื้อเพียวแพ็กเกจโปรโมชั่นวันนี้นะเพียวชุดหนึ่งเนี่ยใช้ได้เป็นปี
อ่า
พอรู้จักกับเพียวหนึ่งเพียวสองและเพียวผงไปแล้ว พอนำมาใช้กับหญ้าเนเปียหนึ่งสิ่งที่เห็นสะท้อนมาอย่างชัดเจนปกติหญ้าเนเปียหนึ่งรุ่นเก็บเกี่ยวในใช้เวลาเท่าไหร่ ไม่ใช่เพียวไม่ใช่เพียว
ถ้า ไม่ใช้เพียวก็สี่เดือนเลยฟ้าจะโต
สี่เดือน กว่าจะโตได้ที่เก็บ
อ่า
นะฮะแต่พอใช้เพียวไปแล้ว
สองเดือนก็ตัดได้แล้ว
ครึ่งหนึ่งเลยนะเต็มที่มันสี่เดือนพอใช้เพียวสองเดือน
สองเดือนก็ โตขนาดนี้แหละ
ใส่ปุ๋ยไหมครับ
ไม่ได้ใส่
ไม่ใส่ปุ๋ยด้วยเอาเอากับเขาสิ
<laughs>
พอใจไหม
พอใจ
พอใจฉะนั้นผมก็อยากเห็นวันนี้ย่าพร้อมเก็บเกี่ยวยังครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวขอไปดูนิดนึงขอไปดูใกล้ๆหน่อยแต่กอดี
ได้แต่ก็ดี
แต่กอดีต้นดี
ค่ะ
ส่วนอะไรที่ให้วัวกิน
นี่แหละทั้งหมดนี่แหละ
ทั้งต้นตัดส่งไปได้ทั้งหมด
โม่ โม่แล้วตัดไปโม่อะ
อ๋อ
โม่ให้มันละเอียด
อ่ะไปดูกันครับคุณผู้ชมฮะ อยากกินหญ้าก็ตามผมมา
อ่า
แต่ถ้าไม่อยากกินหญ้าก็ตามผมมาครับนะฮะไป <laughs> เอ๊ะก็ตามผมมาหมดเลยเนี่ย ใช่ไหมเอาไปทั้งหมดเลยทั้งหมด
<laughs>
เพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียว เพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพี
เอาเลยครับ ลงมือเลย ต้องตัดส่วนไหนฮะ
ติดโคนติดดินเนี่ย
ติดโคนเลยอ่ะมาส่งมาได้เลยนะครับ ผมใช้แรงงานพี่รัก ให้พี่รักตัดผมขนเอง
<laughs>
จากความสำเร็จของเพียวจนได้รับการยอมรับจากเกษตรกรทั่วประเทศว่าเพียวคือสินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับหนึ่งมากว่า ห้า ปีเต็ม เพราะเพียวใช้แล้วเห็นผลดีเห็นผลชัดเจน เพราะเพียวไม่เคยลดคุณภาพของสินค้า เพราะเพียวไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจขายตรง ทำให้เพียวเป็นสินค้าคุณภาพที่ได้รับความไว้วางใจจากเกษตรกรตลอดมา วันนี้เพียวพร้อมแล้วกับการเปิดตัวนวัตกรรมใหม่ทางการเกษตรที่ต้องบอกว่าสุดๆ เพียวผง ตัวเดียวอาหารพืชครบถ้วน นี่คืองานวิจัยทางการเกษตรที่ก้าวล้ำนำสมัยที่สุด เป็นนวัตกรรมที่สุดๆเฉพาะเพียวเท่านั้น เพียวผงบรรจุในซองใช้ง่ายใช้สะดวกเหมาะกับพืชทุกชนิด เพียงแค่ฉีกซองแล้วนำไปผสมกับน้ำเพียวผงผลิตภัณฑ์การเกษตรใหม่ที่ต้องบอกว่าสุดๆเพียวผงตัวเดียวโดนตัวเดียวอยู่ ป้าน้อมฮะ เคยได้ขนาดนี้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยปกติปุ๋ยนิดหน่อย
จ้ะรู้สึกว่าหัวมันเล็กมากเลยเมื่อปีก่อนๆน่ะหัวเล็กนิดเดียว
โอ้แล้วมันนี่ <laughs> ผมหยิบมาให้คุณผู้ชมดู
น่าจะรู้จักเพียวตั้งนานแล้วเมื่อก่อนหัวมันป้าเล็กนิดเดียวเอง
เออ เคยเห็นอย่างนี้ไหม
ไม่เคย
<laughs>
นี่แหละปีแรกเลยแหละ
โอ้
มันบอกแม่อุ้มสามหัวบอกแม่อุ้มไม่ไหว ใหญ่จริงๆการใช้ปุ๋ยก็น้อยลง
ก่อนหน้านี้ใช้ไร่หนึ่งใช้ปุ๋ยทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
ใช้ประมาณไร่ละหนึ่งกระสอบ
ไร่ละหนึ่งกระสอบตอนนี้บอกว่าน้อยลงนี่น้อยลงขนาดไหน
จ้ะ น้อยลงปีที่แล้วนี่ใส่ รอบสองกระสอบ ทั้งมันทั้งอ้อยก็ปีละแสนกว่าบาท
โอ้ โอ้พอใจยังครับ
พอใจ ใช้เพียวเป็นประจำก็จะได้ผลสำเร็จแบบป้านี่แหละอย่างนี้ต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียว
ใช้เพียวเราเนี่ย
อ่าฮะ
ไม่ไม่ต้องเอา ตัวอื่นมาผสมฮะเพิ่มน้ำหนักให้เรา
ครับ
แล้วก็การที่ว่าจะเป็นแกนเป็นอะไรมันลดน้อยถอยลงไปหมด
อืม ปีที่แล้วหนึ่งร้อยไร่ ที่ได้ล้านกว่าบาทเนี่ย คือมันอยู่ที่ราคาที่มันผันผวน
ไม่ได้ออกหมดทุกต้นฮะ
ไม่ออกหมดทุกต้นด้วย
ครับ
ได้ทั้งหมด
ถ้าออกหมดทุกต้นก็คิดว่าน่าจะได้ถึงสองสามล้านนะ
โอ้โห
อันนี้เรื่องจริง
พอใช้ผลิตภัณฑ์เพียวมาแก้ปัญหาเรื่องโรคเอ๋อของ สับปะรดได้เป็นอย่างดี
มันมัน แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้โหไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลย
ผมไม่ได้เชียร์นะ
เออ
ผมไม่ได้เชียร์หมายถึงว่า ตามความรู้สึกแล้วก็ที่เป็นจริงที่เราเห็นปรากฏการณ์เนี่ยครับ
ครับ
สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้
ครับ
นะ
พี่น้อยเชิญเลยฮะทางนู้น
พี่น้อย อยาก จะให้ทดลอง ผลิตภัณฑ์เพรียวเราเนี่ยครับ
ครับ
ใช้แล้วผมว่า มันจะลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต แน่ๆนะเท่าที่ว่าผมได้ลอง
อืม
ใช้แล้วก็พิสูจน์มาก็นานพอสมควร
โปรโมชั่น เพียวผงปกติซองละสี่ร้อยบาทสิบซองราคา สี่พัน บาท พิเศษสุดๆลดเหลือเพียงสิบซอง สองพัน บาทเท่านั้น สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ แปด ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด สุดๆเพียวผงหมดปัญหาค่าปุ๋ยค่ายาตัวเดียวโดนตัวเดียวอยู่ สุดๆเพียวผงต้นทุนต่อไร่ไม่ถึงร้อยบาทสอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ แปด ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด
เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้
ผมพาคุณผู้ชมมาดูวิธีการปลูกหญ้าเนเปียกันนิดนึงก็แล้วกันนะครับเป็นเนเปียปากช่องอ่ามาดูกันดีกว่านะครับ โอ้โหสูงสูงเหมือนกันนะเนี่ยอยู่ห่างๆนี่เหมือนไม่สูงแต่พอนี้สูงเหมือนกันนะเนี่ย สองเมตรกว่าได้นะครับ คือต้นขนาดนี้พร้อมพร้อมตัดแล้ว
บางคนก็ให้สูงกว่านี้อีก
เหรอ แล้วสูงกว่านี้แล้วมันอร่อยเหมือนกันไหมฮะ
ไม่รู้ <laughs>
<laughs> ผมก็นึกว่าอร่อยเหมือนกันอ่ะดูนะฮะการปลูกหญ้าเอาตั้งแต่วันปลูกเลยเผื่อแนะนำคุณผู้ชมไปด้วยนะครับปลูกหญ้าเนเปียเอาส่วนไหนปลูก
ลำมันเนี่ย
ตัวลำมันนี่นะฮะ
ค่ะ
นี่นะตัวลำมันนี่นะเอาส่วนไหนเอาส่วนโคนหรือว่าส่วนปลาย
โคนน่ะ
เอาส่วนโคน
ค่ะ
แปลว่า พี่รัก เวลาตัดจะต้องเหลือส่วนโคนไว้ด้วย เอาไว้ทำพันธุ์ต่อ
ใช่
มันปลูกได้เหมือนอ้อยไหม
ก็เหมือนอ้อยแหละ
เหลือส่วนโคนไว้
อ่า
แล้วก็ปล่อยให้มันแตกกอใหม่
ใช่
ต้องการน้ำเยอะไหม
ไม่เคยได้รดน้ำ
ปล่อยธรรมชาติไปเคยแห้งไหมหญ้าตายมีไหมครับ
<laughs> ไม่มีไม่ตายเนี่ยนะเนี่ย
ไม่ตาย
ก็ฉีดเพียวอะฉีดเพียวไว้มันทน
อ๋อเหรอ
<laughs>
ฉีดเพียวทนแรงด้วย ของ
ยาเขียว
ของคนอื่นของคนอื่นถ้าไม่ได้น้ำช่วงแรงๆอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างครับ
เขา เขา เหี่ยวเขาก็เอาน้ำมาลดไง
เหี่ยวเหมือนกัน โอ้โหเออเออเออไอสิ่งนี้ก็ดี
เลย
พืชทนแล้งเคยยังไงฮะ
ใช้เพียวก็เลยว่าเออไม่ไม่ค่อยเหี่ยวก็แตกกอดี
อืมแต่ของคนอื่นเนี่ยถ้าหากบางทีช่วงแล้งจริงๆไม่ให้น้ำเนี่ยไม่ได้น้ำก็ไม่ไหวเหมือนกัน
เขาต้องเอาน้ำมาลดไม่งั้นเหี่ยวเลย อ่า
โอ้ใช้เพียวนี่ประหยัดน้ำอีกนะ
อ่าว่าไม่ได้ลดน้ำ
เอออ้าวคุณผู้ชมเออไม่ได้รดน้ำอ่ะมาดูระหว่างกอ จริงๆต้นเนี่ยมันป้องมันคือดูคล้ายๆกับหญ้าคาเหมือนกันนะ ผมว่าคล้ายๆกับหญ้าคาแต่หญ้าคามันจะมีใบคมหน่อยนะอันนี้ก็คมนะเอออันนี้ก็คมนะจับดูนะ
แต่ไม่คันไม่ค่อยคันไม่ใช่คัน
ไม่คันนะ โอ้
ไม่มีขน
ครับแต่หญ้าคานี่กอมันจะใหญ่กอใหญ่รากนี่แบบโอ้โหเต็มเลยนะแผ่เต็มเลยนะ
แน่น
แน่นเลยนะแต่เนี้ยคือสังเกตเห็นหญ้าเห็นรากมันนะฮะ อยู่ใต้ดิน นะครับ เวลาตัดก็ตัดแต่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะตัดแล้วก็เราจะไปโม่ให้ดู เอาไปให้วัวด้วยกันนะครับ example
<laughs>
หรือว่าเป็นตัวอย่างให้กับคุณผู้ชมเห็นนะฮะแล้วโม่เนี่ยเดี๋ยวต้องโม่อย่างระวังระวังโม่แบบไหนวัวชอบเอาเลยครับลงมือเลย ต้องตัดส่วนไหนฮะ
ติดโคนติดดินเนี่ย
ติดโคนเลยอ่ะมาส่งมาได้เลยนะครับ ผมใช้แรงงานพี่รัก ให้พี่รักตัดผมขนเอง
<laughs>
อืม
เพียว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 เกษตรกรทั่วไปใช้เพียวถูกถูกแล้วก็ดีดี เครือข่ายแล้วก็ไม่ต้องมีเห็นผลเร็วดีอย่างนี้ต้องเพียว ใช้เพียวแล้วชอบทันทีทั้งถูกทั้งดีแล้วไม่ต้องมีเครือข่าย อย่างเดียวนะที่เพียวตั้งใจ คืออยากให้เราได้ใช้ของดี ต้นทุนลดลงเพราะถูกผลผลิตเพิ่มขึ้นเพราะดี เห็นผลชัดเจนเลยพี่กำไรทั้งปี
คุณผู้ชมครับจะเห็นได้ชัดเลยว่ากระบวนการปลูกพืชผลทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนนั้นจริงๆหลักการเนี่ยมีอยู่ง่ายนิดเดียวครับ
อย่างนี้
วิธีการที่จะลดต้นทุนได้ก็คือต้นทุนปุ๋ยต้นทุนยาฆ่าแมลงลดลงได้ ด้วยการเลือกวิธีการที่ถูกต้องนะครับและรวมถึงผลผลิตที่ได้เนี่ยไม่จำเป็นครับว่าจะต้องใส่ปุ๋ยใส่ยาฆ่าแมลงมากซะจนต้นทุนสูงปุ๊บแต่พอขายมาแล้วโอ้โหเอาไปขายผลผลิตที่ได้ราคาก็ไม่ต่างจากปกติเท่าไหร่แต่ลงทุนมหาศาล อย่างพี่รักทำเนี่ยผมก็เชื่อว่าสิ่งนี้แหละครับถ้าพี่น้องเกษตรกรรู้จักนำไปประยุกต์ใช้เนี่ยสำเร็จกันทุกรายคือต้นทุนต่ำผลผลิตที่ได้สูงนะฮะพี่รักฮะวันนี้ผมมาผมไม่ได้มือมามือเปล่านี่ นี่ นี่คือ
เพียว
เพียวเพียวผงสุดๆเพียวผงตัวเดียวนี่อาหารพืชครบนะครับสามารถจะดูแลด้วยการใช้นำไปผสมน้ำแล้วก็รด เพียงเท่านี้แหละครับง่ายมากจริงๆมอบไปเลยครับมอบไปเลยนี่คุณผู้ชมฮะวันนี้ก็อยากจะถามความรู้สึกพี่รักนิดนึงว่า ในทางที่พี่รักได้ทำการเกษตรแบบนี้แบบง่ายๆ ต้นหญ้าเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรของการปลูกเนี่ยมากมายนะฮะแต่วันนี้วิธีการของพี่รักบอกต่อไปยังพี่น้องเกษตรกรได้เลยครับว่าการทำการเกษตรแบบพี่รักโดยมีผลิตภัณฑ์เพียวเนี่ย ทำให้พี่รักง่ายกับการทำการเกษตรง่ายต่อการเพาะปลูกพืชยังไงบ้าง
ลดต้นทุน
ยังไงบ้างครับ
จากปุ๋ยไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลง
เมื่อก่อนใช้ปุ๋ย
ใช่
วันนี้ล่ะ
ไม่ใช้อย่างนี้ต้องเพียว
โอ้โห
<laughs>
แล้วเมื่อก่อนใช้ยาฆ่าแมลง
แต่นี้ไม่ใช้แล้ว
เออดีนะฮะคือจริงๆปุ๋ยยาฆ่าแมลงไม่ใช้
ไม่ใช้
เราใช้เบาๆเราใช้สิ่งที่มันปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมและตัวเองด้วย ผลิตภัณฑ์เพียวธรรมชาติ
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่รักฮะ ถ้าถามว่าพี่รักอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้เนี่ยใครก็ได้เอาผลิตภัณฑ์อื่นๆมาให้พี่รักใช้พี่รักใช้ไหมครับ
ไม่ใช้
อย่างนี้ต้องทำไงครับพี่รัก
อย่างนี้ต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียว
เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียวถูกถูกแล้วก็ดีดี เครือข่ายแล้วก็ไม่ต้องมีเห็นผลเร็วดีอย่างนี้ต้องเพียว ใช้เพียวแล้วชอบทันทีทั้งถูกทั้งดีแล้วไม่ต้องมีเครือข่าย
เป็นเกษตรกรวัวนมก็วันนี้ เอามามาทางนี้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  มาทางนี้อืมนี่เลย อืม เฮ้ยทักทายกันยัง ทักทายกันยัง กินได้เลยเนี่ยกินได้เลย ไม่ถึงล่ะ อ่าถึงไหม อ่าทางโน้นไม่ถึงทางโน้นไม่ถึงเราลืมแบ่งให้มันด้วยไม่เป็นไรเอาเดี๋ยวแบ่งมาให้อืม เอา คุณผู้ชมครับนี่แหละสตอรี่ของรายการเกษตรเพียวๆในวันนี้นะครับต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้เลยว่าวันนี้ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเลี้ยงสัตว์คุณผู้ชมจะปลูกพืชเพื่อเลี้ยงสัตว์คุณผู้ชมจะปลูกพืชชนิดไหนๆก็ตามมีวิธีการครับไม่ว่าคุณผู้ชมบางคนจะคิดว่าแม่วันนี้เนี่ยสูตรสำเร็จของการดูแล โดยการเพาะปลูกนะฮะด้วยวิธีการใส่ปุ๋ยใส่ยาฆ่าแมลงต่างๆมันเป็นสูตรสำเร็จและมันไม่มีทางออกสำหรับหนทางอื่นๆที่จะดูแลพืชด้วยตัวของคุณผู้ชมเองแน่นอนฮะหลายคนจะคิดอย่างนี้แต่วันนี้เนี่ยความคิดของคุณผู้ชมต้องเปลี่ยนครับเพราะว่าแนวทางของรายการเกษตรเพียวๆมีตัวช่วยให้กับคุณผู้ชมทำให้คุณผู้ชมสามารถจะมีหนทางในการเพาะปลูกได้ง่ายๆครับถ้าอยากจะเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรถ้าอยากจะมีชีวิตมีคุณภาพชีวิตที่ปลอดภัยจากสารเคมีทั้งมวลคุณผู้ชมต้องเชื่อรายการผมฮะเพราะว่าผลิตภัณฑ์เพียวไม่ว่าจะเป็นเพียวหนึ่งเพียวสองหรือเพียวผงวันนี้ตอบโจทย์และความต้องการของพี่น้องเกษตรกรได้เป็นอย่างดีครับผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์ที่สามารถจะบำรุงต้นพืชให้แข็งแรง ต้านทานต่อโรคภัยไข้เจ็บได้จริงๆโดยเฉพาะเพียวผงวันนี้ครับเป็นที่รู้จักกับพี่น้องเกษตรกรทั่วไทยจริงๆครับพี่น้องเกษตรกรมีเพียวผงอยู่ในใจเพียวผงนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยฮะว่านอกจากการบำรุงพืชที่ได้ผลชัดเจนแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่มีอยู่ในเพียวผงนั่นก็คือสารอาหารที่ครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นสารอาหารหลักสารอาหารรองกรดอะมิโนที่สำคัญรวมถึงจุลินทรีย์หรือว่าธาตุอาหารในส่วนที่พืชต้องการนะครับรวบรวมอยู่ในเพียวผงเรียบร้อยการใช้สารเคมีไปนานๆแน่นอนครับว่าท่านจะเจอกับปัญหาของดินเปรี้ยวปัญหาของดินเสื่อมสภาพแต่การใช้เพียวเนี่ยนะครับสามารถที่จะปรับสภาพของผืนดินได้โดยธรรมชาติและวันนี้เชื่อว่าเกษตรกรทั่วไทยสามารถใช้ผลิตภัณฑ์เพียวโดยเฉพาะเพียวผง ตอบโจทย์ความต้องการในการดูแลต้นพืชตัวเดียวเขาเรียกว่าครบถ้าสนใจนะครับผลิตภัณฑ์เพียวผงหนึ่งในใจคุณคุณต้องดูรายการเกษตรเพียวๆนะครับและคุณผู้ชมก็จะต้องรู้ว่าสิ่งนี้จะตอบโจทย์ความต้องการให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เป็นอย่างดีสาระทางการเกษตรมอบให้กับคุณผู้ชมในทุกๆสัปดาห์ทุกๆวันที่ออกอากาศนะครับ จะมีสาระดีๆตรงใจของคุณผู้ชมบ้างไหมแต่คุณผู้ชมต้องจำคำนี้ไว้นะฮะ สุดๆเพียวผงตัวเดียวอาหารพืชครบ ลดปัญหาค่าปุ๋ยค่ายาตัวเดียวโดนตัวเดียวอยู่สุดๆเพียวผงครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปเลี้ยงวัวต่อวัวไม่ได้กินหญ้า
เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียว ถูกถูกแล้วก็ดีดี เครือข่ายแล้วก็ไม่ต้องมีเห็นผลเร็วดีอย่างนี้ต้องเพียว ใช้เพียวแล้วชอบทันทีทั้งถูกทั้งดีแล้วไม่ต้องมีเครือข่าย อย่างเดียวเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียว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 ต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียว
ทำไปเลย โปรดักชั่น
นะจ๊ะจะบอกให้